สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 อยู่กับมุกสุปิศราค่ะเช้านี้นะคะมีเรื่องที่รัฐบาลร่วมกันปราบปรามยางพาราเถื่อนอย่างเร่งด่วนค่ะเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อราคายางพาราไม่ว่าจะเป็นการสอดส่องดูแลตามพื้นที่ชายแดนรวมถึงการแก้ปัญหายางพาราเถื่อนค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกองทัพบกให้เร่งช่วยแก้ปัญหาการนำเข้ายางพาราเถื่อนโดยกองทัพบกนะคะได้ส่งกำลังเข้าตรวจจับและเฝ้าระวังตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้าแล้วก็ทำให้ยางพาราเถื่อนนะคะหมดไปในระดับหนึ่งค่ะส่งผลให้ยกระดับราคายางพาราในประเทศขึ้นมาได้เป็นอย่างมากนะคะถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศสงครามการลักลอบสินค้าเกษตรผิดกฎหมายโดยปราบปรามการลักลอบนำเข้ายางพาราเถื่อนเพื่อลดผลกระทบด้านราคายางพาราที่เกษตรกรได้รับส่งผลให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องและสูงสุดในรอบ 16 เดือนตลอดจนมุ่งเน้นและสร้างเสถียรภาพให้กับยางพาราด้วยการเพิ่มปริมาณการใช้ยางภายในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการใช้ยางของหน่วยงานภาครัฐนะคะก็ต้องกำหนดนโยบายควบคู่ไปกับการเร่งปราบปรามการลักลอบนำเข้ายางพาราผิดกฎหมายค่ะ โดยทีมปฏิบัติการพิเศษนะคะที่ชื่อว่าพญานาคราชได้ทำหน้าที่สอดส่องและเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้ายางเถื่อนซึ่งหากพบเบาะแสผู้กระทำผิดค่ะสามารถแจ้งหน่วยงานผู้มีอำนาจดำเนินการจับกุมทันทีพร้อมทั้งให้การยางแห่งประเทศไทยนะคะบูรณาการทำงานกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งจุดตรวจสินค้าเกษตรร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในเส้นทางที่มีการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะตามแนวตะเข็บชายแดนประเทศเมียนมาด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสาเหตุที่ทำให้ยางราคาภายในประเทศตกต่ำเพราะว่ามีขบวนการลักลอบนำเข้ายางพาราเถื่อนมาใช้ในโรงงานเป็นผลให้การรับซื้อยางพาราค่ะจากเกษตรกรลดน้อยลงแล้วก็ราคาตกต่ำโดยทางการยางแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ทำการตรวจสอบแล้วก็ป้องกันการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางอยู่ดีกินดีแล้วก็สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวสวนยางให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ยังคงขับเคลื่อนแล้วก็ดำเนินงานในทุกด้านตามนโยบายและแผนที่วางไว้นะคะก็เพื่อยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตรและราคาสินค้าเกษตรแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องเกษตรกรให้กินดีอยู่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีรวมถึงภาคการเกษตรเติบโตส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคงต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลก็ยังส่งเสริมราคายางแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่ายางพาราไทยด้วยค่ะ โดยผลการดำเนินงานตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็เพื่อดูแลพี่น้องชาวเกษตรกรสวนยาง ด้วยกลไกตลาดเพิ่มมูลค่ายางพาราค่ะ โดยในตลอด 4 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถดูแลราคายางได้เพิ่มขึ้น ถึงกิโลกรัมละ 20 บาท คิดเป็นมูลค่ารวม 40,000 ล้านบาท โดยไม่ต้องใช้งบประมาณค่ะ และจากการประชุมแนวทางการดำเนินการเพิ่มมูลค่ายางพาราไทยอย่างต่อเนื่อง ก็ได้มีข้อสรุปค่ะสำหรับแนวทางการดำเนินการเพื่อเพิ่มมูลค่ายางพาราไทยอีก ได้แก่การเพิ่มความพร้อมรองรับการประกาศใช้กฎหมาย EUDE ของสหภาพยุโรปค่ะ เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยนะคะ เป็นศูนย์กลางตลาดยางพารา แล้วก็โครงการเพิ่มมูลค่ายางพาราด้วยยางแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นยางล้อ หมอนยาง ที่นอนยาง รองเท้ายางค่ะ โดย2แนวทางนี้นะคะ ก็จะสอดประสานกันในการเสริมให้ราคายางเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้า เวลา 5:50 น.หลังรายการธรรมะรับอรุณ สำหรับวันนี้มุกสุพิศราต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ